สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ MC แนนหมวยนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการต่อภาษีรถยนต์ ใช้เอกสารอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะ ก็คือสมุดจดรายการจดทะเบียนหรือว่าสำเนานั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อ2นะคะก็คือใบรับรองการต่อพรบซึ่งมีอายุอย่างน้อย 3 เดือนขึ้นไปนั่นเองค่ะ และก็ข้อ 3 ค่ะ ใบรับรองการตรวจสภาพรถ อันนี้นะคะสำหรับรถที่มีอายุมากกว่า 7 ปีค่ะ สามารถไปตรวจได้ที่ขนส่งหรือขนส่งเอกชนหรือตลอนั่นเอง และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 เอกสารตรวจนะคะ เกี่ยวกับติดตั้งแก๊สสำหรับรถที่ติดตั้งแก๊สจะต้องมีใบรับรองการติดตั้งแก๊สค่ะ ค่ะแล้วทุกคนนะคะสามารถมาดูรถที่เต็นท์รถ NL Auto Car ของเรากันได้นะคะ ซึ่งเต็นท์รถของเราค่ะอยู่ระหว่างซอยอ่อนนุช 37 ถึง 39 เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม มาดูรถกับ NL Auto Car ของเรากันได้นะคะ บ๊ายบาย